สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะ ค่ะ นี่นะคะ บ้านหลังนี้แหละค่ะ ที่แมงกะบี้ว่าจะมาอยู่นะคะ แต่เขาคงไม่มาแล้วล่ะ ตอนนี้แม่ถินก็จะมาสร้างทำเป็น บ้านแล้วนะคะ ช่างกำลังมาทำอยู่นะคะ ช่างกำลังมาทำให้นะคะ เป็นบ้านที่อยู่ในสวนนะคะ นี่นะ บ้านที่อยู่ในสวน วันนั้นแม่ถินพาแมงกะบี้มาดูเนาะว่า แมงกะบี้แล้วก็แมงกะพรุนนี่แหละค่ะ ว่าจะมาอยู่เนาะ ก็เลยพามาดู แต่ตอนนี้เขาคงไม่มาแล้วล่ะ เพราะว่าแมงกะบี้ก็หายไปแล้ว ก็มีไฟนะคะ มีไฟฟ้าใช้ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสร้างนะคะแม่ถินกำลังสร้างนะคะ สร้างบ้านเล็กๆ เป็นบ้านไม้นะคะ บ้านไม้ธรรมดานี่แหละค่ะ ก็อยู่ติดกับถนนนะคะ อยู่ติดกับถนน ค่ะ แถวนี้เขาว่าจะปลูกดอกไม้ปลูกอะไรนี่แหละค่ะ แต่ตอนนี้คง แม่ถินก็จะปลูกมันเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเขาไม่มาเนาะ เขาไม่มาแล้ว นี่ค่ะแม่ถินก็จะสร้าง กำลังนะคะ ให้ช่างเขามาทำให้นะคะทำพื้นแล้วก็ทำฝานะคะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านไม้นะคะ แต่สร้างเล็กๆกระทัดรัดนะคะ สร้างเล็กๆกระทัดรัดนะคะนี่ค่ะ ไม่สูงไม่ใหญ่นะพอดีพอดีเนาะพอดีอยู่นะคะ เป็นสองห้องนะคะ สองห้อง ทางนี้ก็เป็น นี่นะคะ บ้านไม้ธรรมดานะคะ เล็กๆอยู่ในสวนนะคะ อยู่ในสวน ตอนนี้แม่ถินก็กำลังสร้าง เห็นบ่เฮ้ยบักสาลีนะเห็นบ่อันนึง นี่เด้อนี่เด้อ แมง <laughs> พาแมงกะบี้ มาดูนะคะ ตอนนั้นมันยังเป็นป่าอยู่ก็เลยให้แม่ถินนะคะ มาไถ เอารถไถมาไถออกให้แล้วก็ไม่มาเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ ค่ะ มันก็เป็นบ้านไม้ธรรมดานี่นะคะ จะเป็นสองห้องนะคะ เป็นสองห้อง ข้างในก็เล็กๆนะคะ ไม่กว้างไม่ขวางนะคะ <laughs> ก็สบายสบายนะคะสำหรับ อยู่ที่ครอบครัวเล็กๆอย่างพวกเรานี่แหละค่ะอยู่ได้นะคะ เป็นบ้านสวนบ้าน ค่ะ แล้วก็จะปลูกผักหวานนะคะ รอบๆค่ะ นี่ทางลงนะคะ ทางนี้เราก็จะทำเป็นโล่งเนาะทำห้องแต่ข้างในเราก็จะทำเป็นโล่งนะคะที่นี่ ไฟฟ้ามาถึงแล้วนะคะไฟฟ้าถึงค่ะ ก็อยู่สบายอยู่นะคะ ไม่ได้ทำพื้นทำฝานะคะตอนนั้นแต่เขาบอกว่าจะมาอยู่เนาะแม่ถิ่นก็เลย จ้างให้ช่างเขามาดู แล้วก็เขาก็มาทำให้ ตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะคะเพิ่งกำลังทำฝา ใส่พื้นใส่ฝาแล้วนะคะตอนนี้ เป็นบ้านไม้ธรรมดานี่ค่ะ ยังไม่แล้วเสร็จกำลังเตรียมก่อสร้างอยู่นะคะกำลังสร้างบ้านนะคะบ้านของแม่ถิ่นอยู่ในสวนนะคะมันเป็นบ้านสวนนะคะหลังนี้ นะก็ไปทำฝาไม้ธรรมดานี่แหละค่ะฝั่งนี้ยังไม่ได้ใส่เนาะ ฝาบ้านก็ไม่มีไม่พอนะคะ ไฟฟ้าเราก็มี เป็นสองห้องนะคะเป็นสองห้อง ถ้ามีงบประมาณว่าจะทำด้านล่างอีกนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านไม้เนาะ ก็พออยู่ได้ค่ะพออยู่ได้ค่ะหลังเล็กๆก็พออยู่ได้นะคะติดกับสวนยางนะคะ ติดกับสวนยางพารา แต่ยางพารานี่ไม่ใช่ของแม่ถิ่นนะคะเป็นของเพื่อนบ้านนะคะแต่ นี่เขตแดนมันก็อยู่ตรงนี้แหละ นี่ค่ะเสาไฟฟ้าก็มี มาถึงที่นี่เลยนะคะจะอยู่ติดกับถนนนะคะ เป็นบ้านไม้ธรรมดาเล็กๆนะคะพออยู่ได้นะคะ ถ้าแมงกะบี้มาอยู่ก็พออยู่ได้เพราะว่ามันก็เป็นสองห้องนะคะข้างนอกก็มีแต่ข้างใน นี่ว่าจะทำเป็นห้องนอนสองห้อง ข้างในก็จะมีสองห้องนะคะแต่ข้างนอกนี่ค่ะจะเป็นประตูเนาะทำประตูทางเข้า ก็จะทำห้องนี่ค่ะ ไฟไม่ค่ะไฟก็มีนี่ค่ะ เปิดก็ออกนะคะ ก็จะทำประตูเข้าสองห้องนี้นะคะ เกือบจะแล้วเสร็จแล้วนะคะช่างกำลังมาทำนะคะแต่ ฝาไม่พอ <laughs> ไม้ฝาไม่พอก็ต้องหา อุปกรณ์หาปัจจัยซื้อฝา เซอร่านะคะมาใส่เนาะ เพราะว่ามัน ไม้ที่นี่มันก็ไม่มีเนาะไม่มี ก็เลยอยากจะทำมันก็ได้แค่ด้านหลังกับด้านข้าง <laughs> ด้านหน้ากับด้านข้างนี้ยังไม่ได้นะคะ ค่ะ ถ้าสร้างแล้วเสร็จก็มานอนได้นะคะที่นี่เป็นบ้านสวนนะคะเป็นบ้านสวนนะคะ ค่ะก็กำลังทำนะคะว่าแมงกะบี้จะมาอยู่นอกกับ แมงกะพรุนนี่แหละค่ะตอนนั้นก็เลยพามาดู แต่ตอนนี้เงียบไปแล้วคงไม่มาแล้วล่ะค่ะ ค่ะก็ติดกับถนนถนนก็อยู่ ไกลอยู่นะคะถนน เขาว่าจะมาปลูกดอกไม้แต่ตอนนี้คงไม่มาปลูกแล้วล่ะคงจะ ปลูกมันสำปะหลังเหมือนเดิมนะคะ เตรียมดินไว้แล้ว เดี๋ยวก็จะไถ ปลูกมันสำปะหลังแล้วนะคะ รถไถมาแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง ไถอยู่ข้างหลังนะคะ มันก็กว้างขวางอยู่นะคะ ขาดงบประมาณอยู่นะคะแม่ถินไม่ได้เงินมาซื้อไม้ฝาเนาะ มันก็เลยไม่แล้วเสร็จนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้อยู่นะคะ แต่ข้างหลัง กับด้านข้างได้แล้ว ข้างนี้ก็ยังไม่ได้ ข้างหน้าก็ยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้เป็นห้องนอนเลยนะคะ เพราะว่าไม้ไม่มีนะคะ ไม้ไม่มี ไม้ไม่พอ เพราะว่าเขาทำให้มันก็แพง ไม้ก็แพงเนาะ พื้นทำให้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็น บันไดนะคะ บันไดลงไปสู่ข้างล่าง ถ้ามีเงินเราก็จะ ซื้ออิฐมาแล้วก็จะค่ะ ทำเป็น2ชั้นนะคะ ข้างล่างก็จะทำเป็น ค่ะ ห้องน้ำห้องครัว ไม่มีงบประมาณสร้างให้แล้วเสร็จนะคะ ก็เป็นแบบนี้แหละ ค่ะด้านหน้าไม่มี ด้านข้างก็ไม่มี มีสอง มีด้านหลังกับด้านข้าง มีสองข้างนะคะ แต่ สองข้าง ข้างหน้านี่ก็ต้องใช้เยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้กับด้านนี้ได้แล้ว ด้านนั้นไม่มี <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ